อำเภอทุกอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการได้พร้อมแล้วประจำที่แล้วที่จะกล่าวรายงานต่อท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงรายครับ
ค่ะ ค่ะลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้ขึ้นมาฟังคำกล่าวรายงานจากท่านปลัดจังหวัดเชียงรายพร้อมกับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและหัวหน้าส่วนราชการผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเชียงราย
ครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนครอบครัวจังหวัดเชียงรายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายอัยการจังหวัดเชียงรายอัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเชียงรายนะครับ
นี่คือความพร้อมเพรียงนะคะของหัวหน้าส่วนต่างๆที่ได้ร่วมกันจับมือเพื่อที่จะให้งานพ่อขุนเม็งรายมหาราชของเราสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
ครับในโอกาสนี้ก็ผมขอเรียนเชิญท่านปลัดจังหวัดได้กล่าวรายงานนะครับ
กราบเรียนท่านภัสกรบุญยลักษณ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน ด้วยจังหวัดเชียงรายร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายส่วนราชการองค์กร องค์กรปกครองท้องถิ่นภาคเอกชนได้ร่วมกันจัดงานพ่อขุนเม็งรายมหาราชและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพ่อขุนเม็งรายมหาราชที่ได้ทรงสถาปนาเมืองเชียงรายนับเนื่องมาถึงวันนี้เป็นเวลาครบ เจ็ดร้อยหกสิบ ปี โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดงานดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการรักษาศิลปวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาวล้านนา สอง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงราย สาม เพื่อจัดกิจกรรมหารายได้ให้แก่เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายเพื่อใช้ในกิจกรรมการกุศลและกิจกรรมสาธารณประโยชน์ การจัดงานพ่อขุนเม็งรายมหาราชและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึงวันอาทิตย์ที่ หก กุมภาพันธ์ รวม สิบ วัน สิบ คืน โดยกิจกรรมในงานประกอบด้วย การออกร้านเทศกาลของส่วนราชการ อำเภอ การออกร้านกาชาด การออกร้านผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ การแสดงและการประกวดเวทีกลาง การจัดมหรสพ และการเล่นต่างๆของภาคเอกชน รวมทั้งการจำหน่ายสินค้าต่างๆ ภายใต้มาตรการเฝ้าระวัง และกำกับดูแลสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ในนามของคณะผู้จัดงานและเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการเชียงรายและหัวหน้าส่วนราชการเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานพ่อขุนเม็งรายมหาราชและงานกาชาดประจำปี สองพันสิบห้า ในวันนี้บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการเชียงราย ได้กรุณาทำพิธีเปิดงานพ่อขุนเม็งรายมหาราชและงานกาชาดประจำปี สองพันสิบห้า ของจังหวัดเชียงรายต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายทั้งสี่ท่านนะครับท่านผู้พิพากษาศาลจังหวัดเชียงราย ท่าน นายก เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ท่านรองเสนาธิการมทบสามเจ็ดท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย ท่านปลัดจังหวัดท่านนายอำเภอทั้งสิบแปดอำเภอรวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด และระดับอำเภอทุกท่าน ผู้บริหารท้องถิ่นผู้ปกครองท้องที่และพี่น้องชาวเชียงรายทุกท่านที่อยู่ณโอกาสเวทีแห่งนี้นะครับ ผมขออนุญาตเรียนว่าวันที่ ยี่สิบหก มกราคมของทุกปี เป็นวันที่องค์พ่อพญามังรายได้สร้างบ้านแปลงเวียงปีนี้นะครับตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครบรอบ เจ็ดร้อยหกสิบ ปี การจัดงานพ่อขุนเม็งรายมหาราชและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัตถุประสงค์หลักคือการสมโภชองค์พ่อขุนเม็งราย ปีนี้นะครับเราไม่ได้จัดตรงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม เนื่องจากวันดังกล่าวนะครับเป็นวันที่สร้างบ้านแปลงเวียงเราได้ทำพิธีบวงสรวงกัน มีการประกอบพิธี สักการะพระบรมอัฐพ่อขุนเม็งรายมหาราชณวัดดอยงามเมืองจากนั้นได้ประกอบพิธี บวงสรวงสืบชะตาทำบุญเมืองเชียงรายณบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนเม็งรายมหาราชและประกอบพิธีไหว้สาองค์พญามังราย ของทั้ง สิบแปด อำเภอเพื่อความเป็นสิริมงคล วัตถุประสงค์ที่ต่อมานะครับก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจให้พี่น้องชาวเชียงราย หลังจากที่เรารอคอยนะครับในเรื่องของสถานการณ์แพร่ระบาดโควิดมาระยะหนึ่ง ปีนี้นะครับตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ มีการสอบถามกันมาเยอะมากว่าปีนี้จังหวัดจะจัดงานพ่อขุนเม็งรายและงานกาชาดประจำปีหรือไม่นะครับ ผมเรียนยืนยันว่า ตั้งแต่มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ดูตัวเลขของการระบาดนะครับ และตัวเลขของการ ที่พี่น้องชาวเชียงรายได้รับวัคซีนนะครับ วันที่หนึ่งตุลาคม เรามีผู้ได้รับวัคซีนอยู่แค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่หลังจากที่ ได้พูดคุยกันนะครับ ในระดับผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นทาง ท่านรองผู้การจังหวัด ทางท่านนายอำเภอ ท่านปลัดจังหวัด รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือเทศบาลนคร และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะครับ ต่างเห็นพ้องต้องกันว่า เราควรจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของเราในระยะต้นนะครับ ด้วยการเปิดจังหวัด เราได้เปิดจังหวัดเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม
Ừ.
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนทั้งส่วนราชการ
Nó
ส่วนเอกภาคเอกชนและภาคประชาชน ทำให้พี่น้อง
nhưng mà
นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศหลั่งไหลเข้าจังหวัดเชียงรายเยอะมาก
đó
นะครับ เดือนธันวาคมเดือนเดียวนะครับ เทียบสัดส่วนของทั้งปี
hai cầu chế
รายได้เราเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จำนวนคนที่มาเพิ่มขึ้นกว่ายี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ตะไคร้แล้วจุเนาะ
สำหรับเดือนธันวาคมเดือนเดียวนะครับ วัตถุประสงค์หลักของกระทรวงมหาดไทยตั้งใจที่จะให้แต่ละจังหวัด
อ๋อ ยาตะไคร้จุ้งๆจะหาละ
ได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ หลังจากที่เราชะงักงานมาพอสมควร
อ่ายาไปคือเจชู
ปีนี้นะครับ ได้มีการเตรียมความพร้อมด้วยการฉีดวัคซีนนะครับ ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ และส่วนท้องถิ่นนะครับ อำเภอ ได้ร่วมไม้ร่วมมือกัน
อ๋อไป คุณจะมัว
รณรงค์ให้พี่น้องชาวเชียงรายได้รับการฉีดวัคซีน จนวันที่หนึ่งธันวาคม เราเปิดจังหวัดด้วยตัวเลขผู้ได้รับการฉีดวัคซีน
เออ เออมัวแต่นุ่นตัว
ถึงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ
เอ่อตะไคร้
ถึงวันนี้พี่น้องชาวเชียงรายเราฉีดวัคซีนไปแล้ว
โกเชเอ่อลิงไงตะกา
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับถือว่า
เอ่อไอ้ข้าวของแต่ว่าจริงใจหรอผมก็ต้องไปกุญแจนะแต่จะมาไปกุญแจนะ
อยู่ในเกณฑ์ที่มีความปลอดภัย นะครับรวมทั้ง จำนวนอัตราการแพร่ระบาดของเชื้อนะครับไม่ได้เยอะมากเท่าที่ควรนะครับ
嗯，是了
ผมเองได้ประชุมในเรื่องนี้นะครับ
啊，
อาทิตย์ละสองครั้งร่วมกับทาง
哦，姑娘งานพ่อขุน 哦，
ทีมงานของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
เออ
การกระตุ้นเศรษฐกิจในรอบแรกนะครับก็คือช่วงเทศกาล
เออมันช้าไป คุณจุงคุณจุงมาอย่าไปสู้มั้งฉันเลยแต่กี่เจ๊ไปเจ๊เจ๊เลยปู่เลยมา
ปีใหม่ สากลของเรานะครับ ในช่วงฤดูหนาว งานพ่อขุนเม็งรายมหาราชและงานกาชาดประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กำลังจะจัดขึ้นและเปิดงานในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นงานสุดท้ายของฤดูหนาวนี้นะครับ แล้วเราจะปิดซีซั่นนี้ด้วยงานพ่อขุนเม็งรายมหาราช และอาทิตย์หน้านะครับ ผมจะเชิญภาคเอกชน มาร่วมกัน ประชุมนะครับเพื่อจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจรอบสอง ในฤดูร้อนต่อไปนะครับซึ่งทางจังหวัดเชียงรายได้เตรียมความพร้อมไปแล้วนะครับต้องขอบคุณท่านนายอำเภอทั้งสิบแปดอำเภอนะครับที่กรุณาจัดขบวนแห่อย่างสวยงามนะครับวันนี้เรามีประกวดทั้งขบวนแห่ด้วยนะครับและเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมความบันเทิงต่างๆมากมาย พยายามที่จะให้บรรยากาศเก่าๆนะครับที่เราเคยร่วมงานพ่อขุนเม็งรายมหาราชกลับมาสู่เป็นปกตินะครับเพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของการเข้ามาในบริเวณงานนี้นะครับ เรามีการตรวจคัดกรองกันอย่างเข้มข้นนะครับในเรื่องของ เอ่อเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับเป็นเรื่องแรกเลยนะครับที่เราให้ความสำคัญรวมทั้งพ่อค้าแม่ขายต่างๆนะครับมีการตรวจ เอ ที เค อยู่เป็นประจำอย่างน้อยตลอดงานนะครับจำนวนถึงสองครั้งด้วยกันนะครับรวมทั้งมีการฉีดวัคซีนครบถ้วนทุกร้านทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องชาวเชียงราย ที่มาเที่ยวงานนะครับด้วยความปลอดภัยกลับมากลับไปบ้านนะครับก็ด้วยความปลอดภัยเช่นเดียวกันนะครับ ในรูปแบบการจัดงานปีนี้นะครับได้นำแนวคิดเชียงรายเมืองท่องเที่ยวเมืองแห่งศิลปะและเมืองแห่งกีฬา ที่แสดงถึงความเป็นอัตลักษณ์ของความเป็นเมืองเชียงรายอย่างแท้จริงผ่านการจัดขบวนแห่ของทั้งสิบแปดอำเภอและการแสดงร้านนิทรรศการของแต่ละส่วนราชการและสถาบันการศึกษา นอกจากนั้นนะครับยังมีการออกร้านของเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย โดยจัดจำหน่ายสลากกาชาด นะครับในจำนวนเท่าเดิมราคาเท่าเดิมแต่ของรางวัลที่หนึ่งนะครับเราเปลี่ยนจากรถกระบะธรรมดาราคา เจ็ดแสน กว่าบาท เป็นรถ Fortuner สีดำ หนึ่งล้านสี่แสนกว่านะครับ ต้องเรียนนะครับว่าสลากจำหน่ายหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมีการ แสดงนะครับจัดจำหน่ายในเรื่องของกาชาดชัยโยซึ่งรางวัลใหญ่ของเราก็เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับจำนวนหลายคันเช่นเดียวกันนะครับ การนำรายได้ต่างๆเข้ามาในครั้งนี้นะครับจะนำไปช่วยเพื่อการ สาธารณกุศลอย่างแท้จริงนะครับเหล่ากาชาดเองเป็นสะพานบุญนะครับท่านมาชิงโชคท่านมาเที่ยวงาน เงินเหล่านั้นทุกบาททุกสตางค์นะครับจะกลับสู่พี่น้องและชุมชนของพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายต่อไป นะครับผมขอขอบคุณท่านนายอำเภอทั้งสิบแปดอำเภอ รวมทั้งส่วนราชการทุกส่วนที่ได้ให้ความร่วมมือนะครับในการจัดนิทรรศการจัดขบวนแห่ทำให้การจัดงานวันแรกนะครับการเปิดงานในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ในโอกาสเป็นมงคลนี้นะครับผมในนามของ ส่วนราชการนะครับขอเปิดศักราชเฉลิมฉลองเมืองเชียงรายเจ็ดร้อยหกสิบปีและเปิดงานพ่อขุนเม็งรายมหาราชและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
ครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ
ให้น้องได้จัดสถานที่นะครับในการที่เราจะร่วมกันนะครับเปิดงานพ่อขุนเม็งรายมหาราชประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับเราจะให้ทุกๆท่านร่วมกันนับนะครับถอยหลังและเราจะร่วมกันว่าสิ่งที่เปิดนั้นมีความหมายสำหรับพี่น้องชาวเชียงรายพี่น้องชาวล้านนาอย่างไรนะครับ
ค่ะสำหรับท่านในอำเภอนะคะท่านสามารถที่จะแบ่งครึ่งนะคะแล้วก็ยืนต่อแถวนะคะจากหัวหน้าส่วนได้เลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราจะมีความพร้อมนะครับท่านจะเห็นนะครับว่าสิ่งที่เราได้มีความเคารพนับถือนะครับคือพระธาตุเจ้าดอยตุงนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชาวเชียงรายตุงเป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวเชียงรายตุงเป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวล้านนานะครับเราใช้สัญลักษณ์นี้นะครับจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ณบัดนี้ที่อยู่ในบริเวณงานทั้งหมดเราจะร่วมกันนับนะครับถอยหลังแล้วจะเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้ปักตุงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเปิดงานพ่อขุนเม็งรายมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะเรามานับพร้อมกันนะคะพี่น้องชาวเชียงรายเราจะเริ่มตั้งแต่ห้านะคะ
นับดังๆเลยนะครับ ห้า เริ่มนะครับ
ห้า สี
สี่ สาม
สา ม สอ
สอง
ง หนึ่
หนึ่ง
ง
กับครับ ครับขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับตุงมีความหมายนะครับสำหรับพี่น้องชาวล้านนาของเรานะครับ
ตุงนะคะก็เป็นสัญลักษณ์ของ การมีชัย
สิ่งที่มีโซ่ นะ
มีโชคมีชัยนะคะ แล้วก็ทำให้ชีวิตยืนยาว
ใช่ครับ
นะคะชีวิตของเราก็จะยืนยาวเหมือนตุง
ครับใช่ครับสดใส
ตุงก็จะ ยาวๆหน่อยนะคะ
ครับใช่ครับและมันมีความหมายนะครับที่เราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับอายุจะยืนยาวนะครับคนเราชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เราจะให้งานอย่างนี้อยู่กับเราไปตลอดชั่วลูกชั่วหลานต่อไปครับขอเสียงปรบมือขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะก็ตอนนี้ให้ท่านได้ขยับไปด้านหน้านิดนึง
เพื่อทำการบันทึกภาพครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงรายขอบคุณท่าน
นายก
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายนะครับและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายทั้งสี่ท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ท่านปลัดจังหวัดเชียงรายท่านนายอำเภอทั้งสิบแปดอำเภอนะคะ
ครับท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการ
แล้วก็ ทุกส่วนราชการที่มาในวันนี้นะคะเราอาจจะเอ่ยนามไม่ครบนะคะ
นะครับ ครับ
ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ
ครับอันนี้คือการบันทึกภาพนะครับในหัวหน้าส่วนราชการทั้งหมดนะครับที่เราได้มีโอกาสทำงานร่วมกัน
ใช่ค่ะ
และจับมือกันในการจัดงานพ่อขุนเม็งรายมหาราช เราจะสู้ไปด้วยกันทั้งสิบวันสิบคืนครับ
ใช่แล้วค่ะนี่คือคนเชียงรายนะคะเรามีความภาคภูมิใจในงานพ่อขุนเม็งรายมหาราชงานกาชาดจังหวัดเชียงรายและท่านผู้ว่าก็ได้บอกแล้วว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ท่านจะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะชาวเชียงรายขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายยังอยู่บนเวทีกับเรานะคะแต่หัวหน้าส่วนราชการท่านนายอำเภอนะคะทุกอำเภอลงไปนั่งพักก่อนนะคะ
ครับขอบพระคุณครับ ประโยชน์ ได้ พักผ่อน ครับ และเราจะประกาศผลนะครับประกาศผลขบวนแห่ของอำเภอนะครับที่ได้รับรางวัลชนะเลิศรางวัลรองชนะเลิศนะครับเดี๋ยวผลจะมาถึงที่พิธีกรแล้วนะครับ